วันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้าย แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองศูนย์ หนึ่งเก้า นะ คือเวลาในปีปีหนึ่งมันก็เร็วนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิต เปรียบชีวิตนี่มันเร็วมาก เหมือนน้ำค้าง ที่อยู่บนยอดหญ้าเมื่อแตะต้องแสงพระอาทิตย์แล้วมันก็ เหือดแห้งไป ถ้าเราย้อนกลับไปในชีวิตของเรา ที่เกิดขึ้นมาแล้ว สิบปี ยี่สิบปี สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีเนี่ย หรือ เจ็ดสิบ แปดสิบปีก็ตามก็เร็วมาก รู้สึกว่ามัน ชั่วแวบเดียวเท่านั้น มันก็ผ่านไปแล้ว อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ ธรรมดาของสังขาร ของรูปสังขาร ของนามสังขารเป็นอย่างนี้ อันนี้จิตเนี่ยมันก็คืออะไรล่ะจิตมันเป็น ธาตุรู้อย่างหนึ่ง ธาตุรู้นี้ มีเหตุมีปัจจัยเขาก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้น เช่นเราเกิดมาเป็นได้ร่างกายมาเป็นมนุษย์ ก็ด้วยเหตุปัจจัยที่มีคุณธรรม ความดี เนื้อมีศีลธรรมมีศีลห้า เราก็มีโอกาสโชคดีที่ ได้ร่างกายที่เป็นมนุษย์ เมื่อร่างกายที่เป็นมนุษย์นี่เรามีตา มีหูมีจมูกมีมีร่างกายนี่มีลิ้นที่ได้รับสัมผัสได้ อารมณ์ทั้งหลายไปสู่ที่ใจ อันนี้ภพมนุษย์นี่เป็นภพที่อยู่กลางๆเนี่ย ถ้าเราจะสร้างบารมีปรารถนาสูงสุดไปถึงเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เป็นพระอรหันต์เป็นพระอัครสาวก แต่ถ้าเราประมาทไปแล้ว เนื้อกิเลสที่มันมีกำลังมากมันฉุดกระชากจิตใจของเรานั้นนะ ตกต่ำไปกับความเป็นมนุษย์ก็ได้ เพราะฉะนั้นคนเรานี่ ที่เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าคนไม่เรียกมนุษย์ นะสมมติกำลังจะถามว่า วันนี้ เรามาทำบุญกันกี่คน อันนี้หมายความถึง สิ่งที่ มันยังไม่ได้เป็นมนุษย์ทั้งหมดในใจ เป็นคน มันก็มีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในใจนั่น แต่ในระยะเวลาที่เรามาสร้างความดี ใจของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ความเสียสละ ยิ่งการทำบุญ การเสียสละ เป็นการลดละซึ่งความเห็นแก่ตัวในเบื้องต้น ถวาย ข้าวน้ำ ปัจจัยสี่ทั้งหลาย เอาไว้ ในพระพุทธศาสนา ถวายพระสงฆ์ อันนี้จิตใจของเราก็ประกอบด้วยความดีหรือว่าเป็นมงคล ความเป็นมงคลนี่ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ เรามาดูซิว่าใครจะมีปัญญา ที่จะรู้ว่าสิ่งนี้เป็นมงคล สิ่งนั้นเป็นมงคล สิ่งนี้ไม่ใช่มงคล ไม่มีใครจะทราบได้ เทวดาก็ตามท้าวสักกะ พระพระพรหมก็ทราบไม่ทราบเลยจริงๆเลย แต่อัศจรรย์แม้ว่าพระพุทธเจ้าอ่ะ ทรงทราบทั้งหมด สามารถบัญญัติได้สอนได้ ว่ามงคลนั้นมีด้วยกันสามสิบแปดประการด้วยกัน นี่เป็นอัศจรรย์ พระปัญญาของพระพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตรัสรู้แล้วด้วยพระองค์เองด้วย สอนคนอื่นด้วย แล้วก็ทราบธรรมที่เป็นมงคล ให้มนุษย์เทวดาปฏิบัติตาม เมื่อเราเกิดมานี้ก็ยังทันในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราทันในคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนนั้น จิตของเรานั้นก็จะบริสุทธิ์ขึ้นมาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่า หลักลึกซึ้งในพุทธศาสนาก็สอนถึงเรื่องของนิพพาน อันเป็นจิตที่บริสุทธิ์ แล้วเราก็จะสงสัยว่านิพพานมีจริงไหม ท่านก็พูดไปแล้วว่านิพพานนั้นก็เป็นธรรมธาตุที่บริสุทธิ์ มีอยู่ แต่มีอยู่ที่ทางไหน มีอยู่ที่ใด ไม่มีที่กำหนดอย่างนั้น แต่มีไหมมี เมื่อพระองค์ตรัสว่ามีอันดับแรกเราก็มีศรัทธา เรามีความเชื่อ ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริงพระองค์ตรัสรู้จริง ผู้ที่ ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาแล้วก็จะ พ้นทุกข์ได้จริง อันนี้เราก็มาศึกษาแล้วก็มาพยายามปฏิบัติเริ่มต้นในการให้ทาน ทำจนเป็นประจำ อยู่ในชีวิตของเรามีแต่ความเสียสละเพราะฉะนั้นชาวไทยชาวพุทธ ทั้งประเทศไทยทั้งทั่วโลกก็มีจิตศรัทธาข้อนี้อยู่อย่างเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ในการทำบุญ แม้ว่าผู้ที่อยู่ในศาสนาอื่นเขาก็มีการทำเหมือนกัน มีการเสียสละเหมือนกัน แต่พระกรรมฐานบางทีท่านเดินธุดงค์ในประเทศไทยนี้ก็เป็นธรรมดา ไปที่ไหนโยมก็ใส่บาตร แต่แล้วก็มีพระองค์หนึ่งก็เดินธุดงค์จาก เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียไปเมืองซิดนีย์ระยะทางประมาณ หนึ่งพัน กิโล ประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ชาวพุทธ แต่เมื่อเขาเดินไปบิณฑบาต ก็มีอาหารให้ฉันทุกวัน วันไหนนึกอยากจะฉันกาแฟก็มีโยมนิมนต์ไปดื่มกาแฟด้วย ท่านบอกว่าเป็นอัศจรรย์มาก นี่เห็นได้ว่า พระกรรมฐาน ปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมจริงๆแล้วอยู่ในป่าอยู่ในเขาไปเดินธุดงค์อยู่ต่างประเทศก็ยังมีผู้ที่มีจิตศรัทธา เพราะฉะนั้นชาวพุทธก็ตามหรือไม่ใช่ชาวพุทธเขาก็มีความเสียสละ มีการให้ทานมีการทำบุญ บางทีพระท่านไปบิณฑบาตเขาก็ถามว่าต้องการอะไร พระก็บอกว่าเราก็ต้องการอาหารเลี้ยงชีวิต ท่านพูดมากไม่ได้ท่านจะเขียน นะเป็นโปสเตอร์เล็กๆติดไว้ข้างบาตรนะไปยืนนิ่งๆก็มีคนมาอ่านก็ซื้ออาหารมาถวายท่าน จะใส่ปัจจัยท่านก็ไม่รับ ท่านเดินมาก็มี ผู้มีจิตศรัทธาก็รับมาส่งถึงวัดก็มี อย่างนี้เป็นต้น การให้ทานนี้ เป็นการลดละซึ่งความเห็นแก่ตัว ได้เป็นอย่างดี แต่ว่าเราต้องทำตามกำลังอย่าไปเบียดเบียน หรือว่าเรื่องของบุญนี่ให้พอดีไม่ใช่ไปบ้าบุญเกินไป ทำจนว่าหมดไปเลยแล้วเราจะเอาที่ไหน เราก็ต้องคิดพิจารณาให้พอดี แต่อันนี้นอกจากผู้ที่มีบารมีมากๆแล้วนะก็จะเป็นไปได้ ทำจนหมดก็ได้แต่ว่าผลแห่งบุญนั้นก็เกิดขึ้นในชาติปัจจุบันเหมือนกัน อย่างเช่นท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐี ทุ่มเทในการทำบุญเพราะศรัทธามันมากเหลือเกิน หายาก เป็นประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครจะทำบุญได้ขนาดนั้น เพราะอะไรเพราะว่าท่านสร้างสมอบรมมานานแล้วนั่นเอง คราวนี้เมื่อพวกเรารู้จักการให้ทานเป็นปกติ เราจะ เดินทางเพื่อให้จิตเราสู่ความเป็นพุทธะ เราก็มีศีลศีลห้าประการนี่สำคัญมากทีเดียว จะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลของพระสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ล้วนแต่ว่าเป็นไปเพื่อความสงบของกายและก็วาจา แล้วก็เพิ่มเวลาในการปฏิบัติให้มากขึ้น เพราะว่าถ้าศีลห้านั้นน่ะ นะเราก็ยัง ดูหนังดูละครได้โดยเฉพาะปัจจุบันก็มีละครอะไรที่มัน น่าสนใจมากมาย นะทุกวันนี้ความเพลิดเพลินมันก็เข้ามาใกล้ตัวเรามาก พวกมีศีลห้าก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าสิ่งที่หมดไปก็คือเวลาของเรา เวลาที่เราหายใจเข้าเราหายใจออกมันหมดไปเรื่อยๆเวลาที่มีคุณค่าสำหรับเรานั้นน่ะ มันน้อยลงไป ถ้าพูดมีศีลแปดก็เลยว่าไม่ประมาทก็เลยมีเวลาไม่ได้ทานข้าวเย็น ท้องก็ว่างก็มีเวลาที่จะปฏิบัติ ทำสมาธิก็ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นศีลที่จะเป็นไปเพื่อความสุขความสงบของจิตมันก็ดีกว่าศีลห้า แต่ผู้ที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมก็ไม่ใช่ว่า ศีลแปดจะรู้ศีลห้าก็รู้ได้ ท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีหรือนางพระแม่วิสาขาก็ศีลห้า แต่ด้วยบารมีทำมาแล้ว จึงเห็นทุกอย่างนั้นเป็นสมมุติ นี่เป็นวิมุตติเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นพวกเราต้องสร้างบารมีให้มันเต็มนั่นเองอ่ะ ท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาเท่านั้นอ่ะ ท่านก็เกิดปิติแล้วอ่ะ นั่นไปเยี่ยมเพื่อนท่าน ที่กรุงราชคฤห์ เพื่อนท่านไม่สนใจท่านอนาถาเลยเพื่อนรักกันมาก แต่มันยุ่งมากเหลือเกินเตรียมงานที่จะ ถวายภัตตาหารพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยสาวกมันรุ่งขึ้นไม่มีเวลาต้อนรับเพื่อน นะกลัวว่างานจะไม่เรียบร้อยเพราะเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ท่านอนาถาก็สงสัยมากเลยทำไมเพื่อนรักของเรา ไม่สนใจเราเลย ไม่เหมือนที่เคยมาก่อนๆนั้นจึงได้สอบถาม ก็ได้ความว่า พรุ่งนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จมาที่เรือนของเรา เราจะได้ถวายภัตตาหารพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ ได้ยินชื่อว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะเกิดปิติขึ้นมาแล้วขนพองสยองก้าว กายเบาจิตเบาเลยได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าพุทธะเท่านั้น อดใจแทบจะไม่อยู่ใจมันกระโดดโลดเต้นไปแล้วไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่เวลา นะเป็นเวลากลางคืนก็เลยอดใจไว้ แต่รุ่งเช้ายังไม่ทันสว่างท่านอนาถาก็ไปแล้วไปกราบพระพุทธเจ้า ยังไม่ทันไปถึงเลยพระพุทธเจ้าก็เรียกชื่อของท่านแล้ว นี่สร้างสมอบรมบารมีมานาน ท่านก็ยิ่งปลื้มปิติสมนัตมาก เมื่อพระองค์สอนธรรมะท่านนั้นก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเพราะทุกอย่างนั้นมันพร้อมที่จะ สำเร็จมรรคผลนิพพาน อย่างที่พวกเราทำทานบารมี สมาทานศีล ก็เพื่อสร้างสมอบรมบารมีของเราให้มันเต็มนั่นเอง ยิ่งเมื่อเรานั้นน่ะ สวดสรรเสริญพุทธคุณด้วยความศรัทธาเลื่อมใส สวดอิติปิโสวันละหนึ่งร้อยแปดจบ เฉพาะอิติปิโสภควา พระพุทธคุณน่ะห้องแรกก็ได้ ทุกวันเลยลองสมาทานดู ในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้แหละจะสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบให้ได้ทุกวัน สวดด้วยความตั้งใจสวดด้วยความศรัทธาสวดด้วยความเลื่อมใส แล้วก็มีความเข้าใจ ในบางครั้งเราก็มาสวดแล้วก็มาศึกษาดู ถึงคำแปลก็ได้สวดแล้วจิตใจเพิ่มปิติเกิดสมาธิ นิ่งสงบ เป็นอุบายวิธีปฏิบัติเป็นพุทธานุสติกรรมฐานด้วย เมื่อเราทำอย่างนี้จิตสงบนิ่ง กายเบาจิตเบาเกิดขึ้นได้ง่ายก็คือปีตินี่เอง ผู้เจริญในพุทธานุสตินั้นน่ะเป็นกรรมฐานที่จะรักษาใจของเราได้อย่างดี ศรัทธาจะตั้งมั่น เมื่อจิตศรัทธาตั้งมั่นได้ดีแล้วก็ถึงจะเข้าสู่วิปัสสนา สมถะคืออารมณ์ทำใจให้สงบ เราสวดอิติปิโสนี่ก็เป็นการทำใจให้สงบเหมือนกัน เป็นอุบายวิธีทำใจให้สงบทั้งนั้น จะดูลมหายใจก็เป็นอุบายวิธีให้ใจสงบ เมื่อใจสงบนิ่งแล้วเราถึงจะมองเห็นธรรมชาติ ในตัวเราก็ดีรอบตัวเราก็ดีนั้นทุกอย่างก็เป็นสมมติขึ้นมา ที่เรียกว่าเรา เมื่อเราจิตนิ่งๆแล้วก็ไม่เห็นมีคำว่าเราเลย คำว่าเราอยู่ที่ไหนมันก็จะค้นคว้าไปในที่สุดแล้วก็จะมองเห็นว่า เป็นธรรมชาติ ของสังขารคือสิ่งที่มีปัจจัยปรุงปรุงแต่งกันขึ้นมาเกิดมาเป็นคน เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นวัตถุสิ่งของทั้งหลายนั่นแหละ ศาลาหลังนี้ก็ประกอบไปด้วยอิฐบ้างปูนบ้าง ไม้เหล็ก รวมกันเข้ามานั่นแหละประกอบกันมาเป็นศาลาไม่แยกกันมาแล้ว คำว่าศาลาก็ไม่มีคำว่าวิหารก็ไม่มี เมื่อแยกธาตุลงไปอีกแล้วธาตุไม้ ธาตุดินนั่นก็เป็นดินไปมันก็ไม่มีอะไรเหลือเลย มันเป็นสมมติทั้งนั้น เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้เห็นทุกอย่างมันก็คือเป็นความว่าง นั่นเอง เมื่อศาลาหลังนี้มันก็ว่าง วัดต้นไม้มันก็ว่างพื้นแผ่นดินมันก็ว่าง อ้าว ร่างกายนี้มันก็ว่างไปหมดจักรวาลมันก็ว่างไปหมด อนันตจักรวาลทุกอย่างว่างไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรมีความว่างที่บริสุทธิ์นั่นก็เลยก็เป็นนิพพานนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระนิพพานนี่ก็อยู่ที่ไหนก็อยู่ความว่างนั่นนะ ถ้าใจของเราว่างใจของเราเริ่มต้นก็จะเห็นพระนิพพานได้ ถ้าเราได้เอาความโลภโกรธหลงในใจหมดไป ใจบริสุทธิ์ใจก็ว่างเต็มที่มันก็เป็นนิพพานอยู่ที่ใจนั้นนั่นเอง ก็พ้นจากความทุกข์ที่เรายังมีความทุกข์อยู่เพราะเรายังมีความยึด มีความเห็นผิดเพราะฉะนั้นในเบื้องต้น ไม่ต้องทำอะไรมากมายละเพียงแต่ว่ามีสติทำจิตให้สงบ ในเบื้องต้น จิตสงบแล้วก็มาเรียนรู้เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดปัญญาเป็นวิปัสสนาขึ้นมา สมถะกับวิปัสสนานี่ยังอยู่ด้วยกันอย่างเนี้ย นะเราก็จะเห็นชัดในความเป็นจริง ของสังขาร แต่ว่า จิตสงบนี้เรามันยังทำไม่ค่อยได้ เขาก็มีวิธีทำได้หลายอย่างถ้ามันวุ่นวายมากก็เอาลิ้นกดเพดานไว้ ถ้ามันคิดมากก็กดแรงๆหน่อยก็ดูที่ว่ามันจะหยุดไหม มันจะหยุดฟุ้งซ่านไหมหยุดความคิดไหมหยุดความวิตกกังวลอะไรไหมลองดู เราหายใจเข้าลึกๆหายใจออกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกสักสามครั้ง ถ้ามันจะคิดอยู่ก็เอาลิ้นกดเพดานหายใจเข้าหายใจออกความคิดมันก็น้อยลงมันก็คิดไม่ออกเอออันนี้ก็ลองดูศึกษาดูเป็นวิธีหนึ่ง หรือเราอาจจะมีวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค้นคิดขึ้นมาให้จิตของเรามันหยุด มันหยุดคิดหยุดนึกหยุดปรุงหยุดแต่ง เมื่อเราไม่คิดนึกปรุงแต่งจิตอยู่ในปัจจุบันก็จะเข้าใจในธรรมชาติได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการทำบุญบารมีที่ว่าจะละบาปแล้วทำบุญ ทำกุศลให้ถึงพร้อมคือการทำจิตให้สงบนี้ มันสิ้นปีนี้อะไรๆมันก็ผ่านไปแล้วเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ เราก็เริ่มต้นกันใหม่ ค่อยๆเริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้แหละ ที่ ปีเก่ามันจะหมดไปปีใหม่จะมาเราก็ชอบอะไรใหม่ๆทั้งนั้นน่ะ เพราะคิดว่า ปีใหม่เราก็จะมีความหวังที่จะได้อะไรทำงานก็จะได้โบนัสขึ้นมานะเราจะต้องได้อะไรใหม่ๆขึ้นมาในชีวิตต้องดีกว่าเก่า ได้บ้านใหม่ๆได้รถใหม่ได้เสื้อผ้าใหม่กิจการใหม่ๆที่เจริญรุ่งเรือง เพื่อเลี้ยงชีวิตของเราเลี้ยงครอบครัว เราก็ต้องมาดูว่าแล้วถ้าใจนี้น่ะ ถ้าใจมันใหม่มันจะดีไหม ถ้าใจมันเก่าๆอยู่มันรกมันนังมัน เต็มไปด้วยความโลภโกรธหลงมันวุ่นวายเนี่ยมันมืดมากแล้วนะ นะ มันมืดมากจิตไอ้ตัวกิเลสมันจะพาเราหลงทางไปมันยิ่งมืดใหญ่เพราะฉะนั้นทำใจให้ใหม่ เราก็ต้องมาฝึกฝนอบรมจิตของเราอย่างนี้แหละ อยู่เสมอในเบื้องต้นต้องสวดมนต์ก่อน เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ หรือว่าใช้พุทธคุณอย่างเดียวก็ได้สักหนึ่งร้อยแปดจบตั้งสติสวดดีๆยิ่งเรามีอายุมากขึ้นต้องสวดมากๆขึ้น เพราะอะไรเพราะลมหายใจที่มีอยู่ของเรามันน้อยลงไปแล้ว ปีใหม่ขึ้นมานั้นอะไรๆมันก็น้อยลงไปอีกแล้ว แต่เราก็จะดีใจกันขึ้นมาก็ให้รู้จักไม่เป็นไรธรรมชาติที่เราอยู่ในโลกก็ต้องดีใจอย่างนั้น เมื่อดีใจแล้วก็กลับมาคิดสักนิดหนึ่งว่าความดีใจของเรานี้ มันก็น้อยครั้งลงไปทุกครั้งที่มีปีใหม่เกิดขึ้นมา เราก็ไม่ประมาทไอ้การไม่ประมาทนี้เราก็จะได้สร้างความดีเอาไว้ในใจของเราเอาสร้างบุญ สร้างกุศลเอาไว้มากๆนั่นเอง จนพิจารณาเห็นทุกอย่างเป็นสมมติจิตก็วิมุตติขึ้นมาแล้ว นะแยกกันได้กายกับจิตแยกกันไปเราเห็นชัด อย่างนั้นเราก็เรียกว่าเห็นธรรม เราจะเห็นธรรมได้ก็ต้องเริ่มต้นจากการฝึกฝนอบรม ถ้าสติสมาธิไม่มีก็ต้องใช้ความอดทนก่อน เพราะฉะนั้นศีลนี้กับความอดทนต้องเป็นของคู่กันไป ศีลกับธรรมต้องมีเป็นของคู่กันไปเมื่อเราไม่ทำปาณาติบาตไม่ฆ่าสัตว์มีการปล่อยสัตว์อีก แล้วเราก็ไม่ฆ่าสัตว์เกิดขึ้นมาเราก็จะมีร่างกายที่ครบถ้วนบริบูรณ์มีร่างกายที่แข็งแรง ถ้าเราทำบาปทำกรรมอะไรไว้บางส่วนนั้นร่างกายมันก็จะ ทรุดโทรมไปตามเหตุตามปัจจัยที่เราได้เคยทำตามกรรมที่เราได้เคยสร้าง เมื่อเรารู้อย่างนี้ก็จะพยายามสร้างแต่กรรมดีกันเอาไว้ ในปีใหม่ที่จะมาถึงขอบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จงปกปกปกป้องคุ้มครองพวกเรานั้นให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งในการประกอบความดีประสบความสำเร็จในชีวิตทุกกันทุกๆท่านเทอญ